เราใช้ไปนานๆเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าลูกยางมัน ลูกยางตัวนี้มันแตกมันก็เหล็กกับเหล็กมันจะชนกัน มาแบบนี้ทุกคนเห็นปะ เออแล้วตัวนี้ มันก็จะกัด กัดเหล็กตัวกดโซ่นี่ทุกคนเห็นบ่ลูกยางกดโซ่ก็แตกไปเลยทุกคนเห็นปะ หมุนบ่ได้เลยเห็นปะ นี่ แตกเลย นี่คือสภาพ เราทุกคนวันนี้มาเจอกับข้าพเจ้า Bounlome Channel อีกแล้วทุกคนครับทุกคนกับรถเวฟร้อยสิบห้า ไอ หัวฉีดเนาะทุกคนเนาะ ดูทางหลัง ทุกคนตอนนี้จะมาลอง test มันมีอาการเสียงดัง อยู่ใน ข้างๆโซ่ราวลิ้นเดี๋ยวจะมาสตาร์ทดูทุกคน อ่ะสตาร์ทเท้าให้แน่ โอเคมาทุกคนอ่ะมา นี่เห็นป่ะทุกคนมันมีเสียงดังแต๊ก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  เห็นป่ะทุกคน เท่านี้จะมาถอดดูที่ โซ่ราวลิ้น โซ่ราวลิ้นน่าจะหย่อนแล้วทุกคนเนาะ เห็นป่ะ อ่ะดับอีกแต่ตอนนี้จะมาลองงัดดูที่โซ่ราวลิ้นกัน เออ ทุกคน นี่ เห็นปะ โซ่ราวลิ้นหย่อนอ่ะลองสตาร์ทอีกทีหนึ่ง เห็นปะทุกคน โซ่สะบัดเลยเห็นปะเห็นปะทุกคน หย่อนเลย นี่คืออาการ test เบื้องต้น นะทุกคนเนาะอาการ test ของโซ่ราวลิ้นหย่อน นะทุกคนนี่ เห็นปะ เออ โซ่หย่อนมากเลยเห็นปะ โอเคทุกคนตอนนี้เขาได้ถอดออกมาเป็นที่เรียบร้อยเลยทุกคนก็ยิงน็อตเบอร์สิบเจ็ดออกมานะทุกคน แล้วก็เอาตัวดูดดูดออกถ้าว่าไม่มีตัวดูดก็เอาเหล็กงัดงัดเหมือนเดิมนะทุกคนเนาะ งัดแล้วก็ตอกหมายถึงว่าแบบนี้ทุกคนเนาะ ถ้าทุกคนท่านใดที่ บ่มีของดูด เหล็กงัดยางมาแบบนี้ทุกคน ก็เวลางัดเนี่ยทุกคนเวลางัดให้งัดพยายามงัดอยู่ตรงนี้ อย่ามางัดตรงนี้ทุกคนเพราะว่าให้ตรงนี้มันจะหนากว่าเห็นปะ มันจะมีรูน็อตมันจะหนากว่าถ้าเวลามางัดตรงนี้มันจะบางเห็นปะ เอองัดก็พยายามงัดแบบนี้ อ่ะจับให้หน่อยเดี๋ยวจะให้ให้ทุกคนได้เบิ่งก่อน งัดแบบนี้ ตัวนี้ก็งัดมาแบบนี้เนาะ งัดแบบนี้แล้วก็ดันไว้ ดันไว้แล้วก็เอาค้อนเคาะ เนาะทุกคนเนาะเคาะแล้วก็จะหลุดออกเองมันเนาะ โอเค ทีนี้จะมาถอดดูทุกคนว่ามันเสียหายตัวใดแน่ที่ทำให้โซ่เราลิ้นหย่อนหรือมีเสียงดังในห้องเครื่องดังป๊อกป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กเวลาขับขับไปยิ่งดังทุกคนเนาะเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันเดี๋ยวไปหาเอากระดาษ หากระดาษกล่องมาไปดีๆอยู่ทัน เนาะ เดี๋ยวจะเอามาลอง เดี๋ยวมันจะโดนดิน ตอนนี้เขาได้ถอดออกมาทุกคน ออกมาแล้วก็ ดูทุกคนเนาะ อันนี้หลุดขึ้นมาหลุดขึ้นมาเลย โอ้โห ลูกยงลูกยางแตกหมดเลยเนาะ ก็จะมาดูที่นี่ดูทุกคน เห็นปะตัวกดมัน เพราะว่า เราใช้ไปนานๆเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าลูกยางมัน ลูกยางตัวนี้มันแตกมันก็เหล็กกับเหล็กมันจะชนกัน มาแบบนี้ทุกคนเห็นปะ เออแล้วตัวนี้ มันก็จะกัด กัดเหล็กตัวกดโซ่นี่ทุกคนเห็นบ่ลูกยางกดโซ่ก็แตกไปเลยทุกคนเห็นปะ หมุนบ่ได้เลยเห็นปะ นี่ แตกเลย นี่คือสภาพ เละพอสมควรนะทุกคนเนาะ ก็เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนตัวนี้ นะทุกคนเนาะ ทำการเปลี่ยนตัวนี้ออกแล้วก็เปลี่ยนตัวดันโซ่ออก เนาะ แล้วก็จะไปเปลี่ยนโซ่เราลิ้น นี่แหละทุกคนถ้า ทุกคนมีได้ยินเสียงดังเคาะๆแคกๆมีเสียงดังโซ่ เสียงโซ่เราลิ้นดังและให้ทุกคน ไปหาช่างให้เขาถอดดูว่า เอโซ่ผมมันมันเป็น เพราะสาเหตุใดถึงมันดังเดี๋ยวช่างเขาก็จะบอกเนาะทุกคนเนาะว่ามันเป็นเพราะสาเหตุนี้สาเหตุนี้เออโซ่เราลิ้นหย่อน เออเราก็ทำการเปลี่ยน ถ้าตัวนี้มันเสียหายก็ต้องเปลี่ยน เนาะทุกคนเนาะก็ เดี๋ยวจะมาประกอบ เอาโซ่เราลิ้นมาแล้วก็ประกอบเข้า ตั้ง mark ให้เรียบร้อยแล้วจะลองมาสตาร์ทดูอีกทีหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ